ความสูงที่เพิ่มขึ้นเนี่ย มันนำไปสู่ความสำเร็จในชีวิตประสบความสำเร็จในชีวิตในหลายด้านด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของการเป็นผู้นำขององค์กรของบริษัทต่างๆ เรื่องของความร่ำรวย ก็เพราะว่ามันมีความสัมพันธ์ระหว่างความสูงกับความร่ำรวย
อย่างปาเองก็รู้สึกเหมือนกันนะคะ ว่าคนตัวสูงเนี่ยเป็นคนที่ดูดีจังมีความสง่า มีความเป็นผู้นำนะ แต่ก็แยกไม่ออกอยู่ดีว่า เอ๊ะมันเป็นตั้งแต่เกิดหรือเปล่าความรู้สึกนี้ หรือว่ามันเป็นเพราะสังคมที่เราเห็นในทีวีอะไรเงี้ยหล่อหลอมเรามาหรือเปล่า
This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears.
เคยรู้สึกไหมคะว่าทำไมคนตัวสูงถึงดูดี ดูมีความเป็นผู้นำหรือว่าดูมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากกว่า ความสามารถอาจจะไม่ได้วัดกันที่ความสูงอย่างเดียวนะคะ มีหลายเรื่องเนาะแต่ว่าทำไมภาพจำมนุษย์ถึงมีลักษณะแบบนี้ได้ หรือว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมีสิ่งที่ฝังลึกอยู่ในธรรมชาติของมนุษย์กันแน่ วันนี้รายการ Human ศาสตร์จะพาคุณมาพูดคุยเรื่องนี้กันค่ะ อยู่กับปลายฝน-ภัทรสุดาค่ะ
และผมหมอเอ้วนายแพทย์ชัชพล เกียรติขจรธาดาครับ
สวัสดีค่ะพี่หมอเอล
สวัสดีครับ
episode นี้พูดถึงความสูงความเตี้ยค่ะพี่หมอเอล อาจจะแบบเจ็บจี๊ดนิดนึงเพราะหนูค่อนข้างเป็นคนตัวเล็กอะนะคะ แต่ว่า ด้วยความที่เราจะมาเติมเต็มความรู้กันวันนี้ก็เลยจะมาพูดคุยกันอย่างสนุกสนานแล้วกันค่ะพี่หมอเอล
โอเคครับ
งั้นเริ่มอย่างนี้เลยแล้วกันค่ะว่าคนตัวสูงเรามองว่าดูดีมากกว่าคนตัวเตี้ยจริงๆหรือเปล่าคะ
อันนี้จริงๆน้องปลายก็คิดว่าทุกคนคงรู้เนาะคือมันมีเหตุผลว่าทำไมพระเอกเวลาพูดถึงพระเอกหนังเนี่ย พระเอกเนี่ยมักจะต้องตัวสูงถูกไหมดาราในแบบต่างๆเราถึงเลือกคนตัวสูง
ใช่ค่ะ
แต่มันไม่จบแค่ตรงนั้นนะสิก็คือว่ามันมีงานวิจัยเยอะมากเลยที่พบว่า ความสูงที่เพิ่มขึ้นเนี่ย มันนำไปสู่ความสำเร็จในชีวิตประสบความสำเร็จในชีวิตในหลายด้านด้วยกันไม่ว่าจะเป็นในแง่ของการเป็นผู้นำขององค์กรของบริษัทต่างๆเรื่องของความร่ำรวย ก็เพราะว่ามันมีความสัมพันธ์ระหว่างความสูงกับความร่ำรวย
อื
ความโด่งดังหรือว่าในแง่ของการมีในแง่
ม
networking ของ นักธุรกิจต่างๆก็เพราะว่าคนที่มี ความสูงมากกว่าก็มีแนวโน้มที่จะ success ในแง่ในพวกนี้มากกว่าพี่ลองถามน้องปลายกลับนิดนึงก่อนดีกว่าให้ลองทายนะว่าทำไมพระเอกเนี่ย
อืม อืม
ถึงต้องเป็นคนที่หล่อและตัวสูง
ทำไมพระเอกถึงต้องเป็นคนที่หล่อไปคิดว่าคนส่วนใหญ่อะชอบคนหน้าตาดี ถ้าเรื่องนี้พระเอกคนนี้หล่อหน้าตาดีก็น่าจะสร้าง engagement ให้ได้เยอะนะแต่ถามว่าทำไมพระเอกต้องสูงหรืออะไรเงี้ยหนูว่ามันเป็นมาตรฐานน่ะของผู้ชายที่ผู้หญิงหลายๆคนก็ชอบเพราะรู้สึกว่าคนตัวสูงเนี่ยปกป้องได้รู้สึกว่าแข็งแรงแข็งแกร่งอะไรประมาณนี้ค่ะ
ถูกดีเพราะว่าสิ่งที่น้องปลายตอบเนี่ยมันคือสิ่งที่พี่เชื่อว่าคนส่วนใหญ่ก็รู้สึกแบบนั้นมันคือมาจากความรู้สึก
อืม
ว่า พระเอกเนี่ยมันต้องแต่ถ้าเราดูในชีวิตจริงเนี่ยเราก็จะรู้ว่าคนที่ประสบความสำเร็จคนที่ดีต่างๆไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่หน้าตาหล่อหรือคนตัวสูง
ค่ะ
ถูกป่ะแต่พอมันเป็นเรื่องที่เรา create ขึ้นมาเนี่ยเราจะใส่สิ่งเหล่านี้เข้าไป
ให้มันสมบูรณ์แบบ
ใช่
ที่สุด
ทีนี้ถ้าเราถามเจาะลึกไปว่าแล้วทำไมถึงต้องเป็นคนที่หน้าตาดี หน้าตัวสูง
ใช่
มันมีคำทางจิตวิทยาหนึ่งเขาเรียกว่า halo effect H A L O effect เคยได้ยินไหม
Hello
คือ halo effect เนี่ยมันคือ คำว่า halo ก่อนแล้วกันคำว่า halo นี่มันคือเหมือนกับมันจะเป็นคือคำเหมือนกับแสงเรืองรองหรือว่าอย่างพูดถึงเทวดาในตะวันตกอ่ะมันก็จะมีเหมือนกับเป็น
อืม อาๆ
ไอ้วงวงบนหัว
แสง
เป็นแสง
ค่ะ
คือเขาบอกว่า คำว่า halo effect ในความหมายของมันจริงๆเนี่ยหมายถึงว่าเมื่อมนุษย์เนี่ยมีแนวโน้มที่จะตัดสินจาก character เดียว แล้วก็เช่นมองว่าหล่อหรือมองว่าสูงหนึ่ง character แล้วตีความ
อื ม
เหมารวมไปหมดว่าคนที่หล่อคนที่สูงคนนั้นเนี่ย character เดียวเนี่ยนำไปสู่ว่าเป็นคนที่จิตใจดีเป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาดเป็นคนดีต่างๆอันนี้มันเหมือนกับเป็นจิตวิทยาพื้นฐานแบบหนึ่งที่ มันไม่ได้เกิดว่ามันไม่ได้มาจากคำว่าทำไมหรอกแต่ว่านี่คือมาจากเป็นลักษณะการที่คนสังเกตว่ามนุษย์มีแนวโน้มจะเป็นแบบนี้
ค่ะ
ก็คือเห็นว่าหล่อเราก็จะมองว่าเขาทั้งเก่งเขาทั้งนิสัยดีแล้วทำให้เวลาเราพูดถึงตัวละครที่เป็นพระเอกเนี่ย มันถึงได้มีลักษณะที่ว่าพอเป็นคนที่หน้าตาดีปุ๊บเราก็จะมองคนนี้เป็นคนดีแล้วเราก็จะรู้สึกว่าคนที่หน้าตาไม่ดีก็มักจะเป็นผู้ร้าย
อืมๆๆ เออก็จริง
อันนี้มันจะเหมือนกับข้ามวัฒนธรรมข้ามอะไรต่างๆ
ค่ะงั้นถามนิดหนึ่งว่าการที่เรามองว่าคนสูงดูดีดูเป็นผู้นำดูมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากกว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นทั้งในผู้ชายและผู้หญิงเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับคือในแง่ของสถิติที่เก็บมาเนี่ยพบว่าความสูงเนี่ยสัมพันธ์กับความประสบความสำเร็จเนี่ยทั้งผู้ชายและผู้หญิง
อืม
เพียงแต่ว่าผู้ชายอาจจะเด่นกว่า ผู้หญิงอาจจะไม่มากเท่าแต่ก็มีความสัมพันธ์เหมือนกัน
ค่ะ พี่หมอเอ้วคะแล้วการที่เรารู้สึกแบบนี้ว่าอุ๊ย คนตัวสูงดูดีดูเท่ดูมีความเป็นผู้นำนะมันมีที่มาที่ไปยังไงมันเป็นราก ที่มันวิวัฒนาการมาได้ยังไงอะคะอธิบายให้ฟังได้ไหมคะ
โอเคได้ปกติเราพูดถึงอันเนี้ยมันเป็นความรู้สึกว่าคนตัวสูงเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำถูกไหมแล้วพอเรารู้สึกว่าเขามีความเป็นผู้นำเขาถึงได้ประสบความสำเร็จมีแนวโน้มจะประสบความสำเร็จมากกว่า
ค่ะ
ทีนี้ก็เหมือนกับคำถามที่ไปว่าและไอ้ความรู้สึกแบบนี้มันเป็นสัญชาตญาณหรือเปล่า พอเราตั้งคำถามว่าเป็นสัญชาตญาณหรือเปล่าเราก็จะดูนี่แหละตามหลักการที่เหมือนที่เราคุยกันทุก episode 3 ข้อก็คือว่า
ค่ะ
มันเป็นสัญชาตญาณจริงหรือเปล่าเราก็จะดูว่าเราพบมันพบในสิ่งมีชีวิตอื่นไหมในสัตว์อื่นไหมเพราะถ้า มันมีมันก็จะบอกว่าเป็นรากที่วิวัฒนาการมาเป็นเหมือนกับเป็นประวัติศาสตร์ของมนุษย์
อืม
อย่างที่2ก็คือดูว่ามีความเป็นสากลแค่ไหนข้ามกาลเวลาข้ามวัฒนธรรมไหม
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งพวกนี้ส่วนใหญ่เราก็จะดูจากบันทึกในประวัติศาสตร์ดูจากวรรณกรรมในประวัติศาสตร์ซึ่งเราก็จะเห็นลักษณะคล้ายๆกันว่าผู้นำจะมีลักษณะที่แบบรูปร่างสูงใหญ่นู่นนี่อะไรประมาณนี้เนาะ
อืม
และอย่างที่3ก็คือดูว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นเองหรือเปล่ามันต้องถูกสอนหรือเปล่า
อืม
ซึ่งมันก็จะเป็นได้2แบบก็คือจากวัฒนธรรมที่หล่อหลอมมาว่าเราทำแบบนี้จนเคยชินแล้วเราก็ชินแบบนั้นกันเกินไปแต่ว่าจริงๆถ้าเราถามตัวเองแล้วสำหรับคนทั่วไปเนี่ยเราจะรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มันเหมือนกับ ค่อนข้างรู้สึกเองตั้งแต่สมัยเด็กๆเราก็จะเริ่มเห็นว่าแต่แบบเวลาสมัยเด็กๆที่เริ่มไปโรงเรียนอนุบาลเนี่ยเด็กที่ตัวสูงกว่ามักจะเป็นหัวโจก
อืม
ถูกไหมมันจะเริ่มมีพวกนี้เกิดขึ้น
ค่ะ เฮ้ยแต่จริงๆพี่หมอเอพูดมาเมื่อกี้ก็แอบรู้สึกเหมือนกันนะว่าความรู้สึกอย่างปายเองก็รู้สึกเหมือนกันนะคะว่าคนตัวสูงเนี่ยเป็นคนที่เอ้ยดูมีความ ดูดีจังมีความสง่ามีความเป็นผู้นำนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็แยกไม่ออกอยู่ดีว่าเอ๊ะมันเป็นมาจากเป็นตั้งแต่เกิดหรือเปล่าความรู้สึกนี้หรือว่ามันเป็นเพราะสังคมที่เราเห็นในทีวีอะไรเงี้ยหล่อหลอมเรามาหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ แล้วปายก็เลยอยากรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราลองไล่ไปอะค่ะทำไมมันถึงคัดเลือกมาให้เราอะมีความรู้สึกนี้เกิดขึ้น
โอเคได้
มันคัดเลือกมายังไงอะ
คำถามนี้คือเหมือนกับว่ามันในแง่วิวัฒนาการใช่ไหมมันมีประโยชน์อะไรความสูงนี้
ใช่
คือถ้าเรามองในสิ่งมีชีวิตอื่นเนี่ยมันจะค่อนข้างให้ภาพที่ชัดเจนมาก คือความสูงเนี่ยคือในมนุษย์เนี่ยมันคือความสูงใช่ไหม
ใช่
แต่ในเวลามองในสัตว์เนี่ยมันก็คือเวลาพูดถึงความสูงมันจะพูดถึงความตัวใหญ่ ความสูงกว่าความตัวใหญ่กว่า ซึ่งมันจะค่อนข้างชัดเจนมากว่าประโยชน์ของมันคืออะไร
อืม
น้องปลายลอง
ถ้าในสัตว์อื่นก็จะรู้สึกว่าเหมือนแบบเฮ้ยถ้าเราตัวสูงเนี่ยฉันเป็นจ่าฝูงได้นะฉันสามารถแบบปกป้องทุกคนได้นะอันนี้ไปลองเดานะคะลองเดา
จริงๆต้องบอกว่ามันมีประโยชน์ทั้งในมันมีที่มาแล้วกันมีประโยชน์และมีที่มาเนี่ยผ่านทั้ง natural selection คือการคัดเลือกตามธรรมชาติและทาง sexual selection
อืม อื ม
sexual selection ก็คือการคัดเลือกที่เพศตรงข้ามคัดเลือก
ค่ะ
แล้วมันมีความเกี่ยวข้องกัน อย่างแรกสุดเลยก็คือว่าในสิ่งมีชีวิตต่างๆเนี่ยสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดสูงกว่าใหญ่กว่าเนี่ยมีแนวโน้มที่จะแข็งแรงกว่า เข้าถึงอาหารได้ดีกว่าถูกป่ะป้องกันตัวเองจากผู้ล่าได้ดีกว่าอันนี้ตรงไปตรงมาต่อสู้ชนะ มองเห็นผู้ล่า ได้ไกลกว่ามองเห็นได้ไกลกว่า
เออจริง
การเห็นไกลกว่าก็เพิ่มโอกาสในการหาอาหารในการที่จะป้องกันตัวเองและการหนีได้ดีกว่า
ค่ะ
อันนี้ตรงไปตรงมา ในแง่ของ sexual selection ก็คือว่า ในสิ่งมีชีวิตแต่ละสปีชีส์เนี่ยบางครั้งตัวผู้เนี่ยมันต้องต่อสู้กันเองเพื่อแย่งโอกาสสืบพันธุ์ ดังนั้นการต่อสู้กันเองเนี่ยมันทำให้ตัวผู้ตัวไหนที่ตัวใหญ่กว่าก็มีโอกาสที่จะสืบพันธุ์มากกว่าส่งต่อพันธุกรรมมากกว่า
ก็ได้เปรียบ
ตัวเมียก็มีแนวโน้มที่จะชอบตัวผู้ที่มีร่างกายที่สูงใหญ่กว่า
อืม
ถูกปะ ทั้งหมดนี้ก็เลยนำไปสู่คำตอบภาพใหญ่ก็คือว่าสิ่งมีชีวิตที่ตัวสูงกว่าใหญ่กว่าเนี่ย ก็จะมีประโยชน์ในการส่งต่อพันธุกรรมมากกว่ามีลูกมากกว่าอันนี้ตรงไปตรงมาเนาะแล้วมันไม่จบแค่ตรงนั้นก็คือว่า
อืม
ดังนั้นในสิ่งมีชีวิตที่อยู่เป็นฝูง นะอยู่เป็นสังคมเป็นฝูงเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าสิ่งเหล่านี้มักจะมีสถานะทางสังคมที่สูงกว่า
อืม
อันนี้ก็คือประโยชน์ที่เห็นได้ชัด ว่าร่างกายที่สูงกว่าใหญ่กว่าเนี่ยมัน มีประโยชน์ยังไง แล้วมันดูมีความเป็นผู้นำยังไง
อืม อืมอืมอืมอุ๊ยจริงๆพอรู้ที่มาที่ไปทั้ง natural selection เนาะกับ sexual selection เนี่ย มาที่ตัวที่พี่หมอเอ้พูดเลยว่ามันเกิดเป็นสถานะทางสังคมขึ้น ในแง่ที่ว่าฉันดูสูงกว่าเนี่ยฉันมีอำนาจและฉันดูเป็นเหมือนจ่าฝูงแหละถ้ากลับมาที่วัฒนธรรมล่ะคะพี่หมอเอ้วมันเกิดเป็นวัฒนธรรมที่เราสามารถอธิบายมันไหมว่าการที่เรามองสิ่งเนี้ยว่าคนสูงดูดีกว่าดูเป็นคนที่ประสบความสำเร็จเป็นแม่ทัพเป็นผู้นำได้มากกว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่หล่อหลอมที่เกิดขึ้นในวัฒนธรรมเราอะเราจะอธิบายยังไงได้บ้างคะ
โอเค ทีนี้พอเราเห็นประโยชน์ที่มันค่อนข้างชัดในสิ่งมีชีวิตอื่นในสัตว์อื่นแล้วถูกป่ะเราก็มองกลับมาที่มนุษย์ มันจะทำให้เราเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้น ทีนี้เวลามองกลับมาที่มนุษย์เนี่ยเราก็จะมีคำเรื่องของวัฒนธรรม วัฒนธรรมเนี่ยมันกว้างมากเนาะมันจะมีตั้งแต่เรื่องของพฤติกรรม สิ่งที่ควรทำเรื่องของภาษาเรื่องของการแต่งตัว ต่างๆ มากมาย อ่ะเริ่มจาก basic ก่อน ปกติเวลาเราพูดถึงคนที่มีความเป็นผู้นำสมมุติว่าน้องน้องปลายอยากจะ act หรือทำท่าเป็นผู้นำเนี่ยน้องปลายต้องทำท่ายังไง
ผู้นำก็ต้องยืนตรงค่ะแล้วก็อกผายไหล่ผึ่ง
ใช่ เราก็จะ
มั่นใจเชิดหน้าชูคอไปค่ะ
ใช่ เวลาเรารู้สึกว่าจะเป็นผู้นำเราต้องทำอย่างที่น้องปลายว่า คือนั่งตรง
ค่ะ
ภาษาอังกฤษเรียกว่า stand tall เนอะ stand tall คือ
อ๋อ stand tall ยืนสูงๆ
stand สูง ใช่
ค่ะ
กลับไปที่สัตว์อีกทีหนึ่ง เมื่อกี้เราพูดถึงประโยชน์ที่ชัดเจนของร่างกายที่มีขนาดใหญ่เนอะก็คือต่อสู้เก่งกว่าหาอาหารเก่งกว่า ป้องกันภัยได้ดีกว่า แต่มันยังมีพฤติกรรมบางอย่าง ที่สัตว์เนี่ยพยายามทำตัวให้ใหญ่ หรือทำตัวให้สูง เพื่อแสดงความเป็นผู้นำหรือเพื่อข่มขู่อื่น ชัดเจนเลยสมมติคนที่เลี้ยงแมว เคยคนที่เลี้ยงแมวเวลาแมวมันจะขู่มันจะทำท่ายังไง
มันก็จะพองตัววะพองตัวค่ะ <chuckles>
พองตัว ขนมันจะใหญ่ขึ้นถูกไหมแล้วมันจะพยายามที่จะชูตัวหรือทำตัวให้มันใหญ่ขึ้น
ใช่
แล้วถ้าเราดูในสัตว์อื่นๆเนี่ยจะเห็นว่าพฤติกรรมนี้มันเป็นพฤติกรรมที่พบได้ทั่วไป ก็คือว่าอย่างเช่นหมีปกติมันก็จะเดินสี่เท้าถูกไหมสมมติว่าเรามันเจอ ภัยอะไรต่างๆแล้วมันต้องต่อสู้สิ่งที่ทำคือมันจะยืนสองขา
อืม
นึกถึงพวกหมีตัวใหญ่ๆยืนสองขาส่งเสียงคำรามดังๆเพราะว่าเสียงคำรามเนี่ยมันจะสะท้อนขนาดของร่างกายด้วย
อ๋อค่ะ
ถ้าคุณมีช่องอกที่ใหญ่มีปอดที่แข็งแรงเสียงจะคำรามจะใหญ่เสียงดังก้องกังวานมากหรือว่าสิงโตก็จะใช้วิธีการคำรามหรือพยายามที่จะยืนตรงขึ้นอย่างในหมาป่า
ค่ะ
ที่อยู่เป็นฝูงเนี่ยถ้ามันต้องการแสดงความผู้นำหรือเป็นลักษณะที่พยายามข่มขู่คนอื่น สิ่งที่ทำคือมันจะหมาด้วยนะไม่ใช่แค่สุนัขป่าหมากับหมาป่าเนี่ยมันจะยืนตรง ตัวพยายามยืดตัวขึ้นนะแล้วก็พยายามมองตรงไปข้างหน้า
อื
หรืออย่างในกวางกวางนี่ก็เป็นตัวอย่างที่เห็นชัดก็คือว่าเวลามันจะแสดงท่าทางข่มขู่หรือแม้แต่การเลือกคู่แสดงว่าฉันแบบเจ๋งกว่ามันจะทำตัวให้สูงให้จะยืนตรงแล้วก็ตั้งคอให้ตรงเหมือนหมาเลยแล้วก็มองไปข้างหน้า
อืม ค่ะๆ
ซึ่งเป็นการข่มขู่ กลับมาที่มนุษย์เนี่ยเวลาเรารู้สึกว่าเราทะเลาะกันเราก็จะทำลักษณะคล้ายๆกัน
ค่ะ
ทำตัวให้มันสูงขึ้นให้มันดูแข็งแรงให้มันดู ตัวใหญ่ ส่งเสียงคำรามใส่กัน
ค่ะ
ทำเสียงดังๆทั้งหลายแหละ ทั้งหมดนี้มันมีประโยชน์ก็คือว่าการต่อสู้ในธรรมชาติมีความเสี่ยงถ้าเราสามารถข่มขู่
อืม
ให้คู่ต่อสู้กลัวหรือว่ายำเกรงเราได้ เราก็จะเลี่ยงการปะทะ
อาโอเค
มันก็จะมีประโยชน์ในแง่นั้น
ค่ะๆ
นอกเหนือไปจากนี้นะสมมติเราในลิงชิมแปนซีหรือลิงสายพันธุ์ต่างๆหรือถ้าใครได้ดูหนังเรื่อง Planet of the Apes เนี่ย เวลาลิงแสดงความเป็นผู้นำเนี่ยมันจะทำท่าอย่างไรมันจะยืนตรงยืนสองขาขึ้นมาถูกป่ะแล้วก็ทำแขนแบบวางมาด สมมติเราจะยอมแพ้เนี่ยท่าเนี่ยมันต้องเป็นยังไง
<chuckles> เหมือน <chuckles> ยอมแพ้เหรอคะ
สมมติลิงพอรู้ไหม
น่าจะก้มหมอบ
ใช่
ลง
ถ้าเราต้องการเป็นผู้นำเราต้องไหลอกผายไหล่ผึ่งอย่างที่ว่าก็คือทำให้เขาเรียกอะไรไม่ให้ไหล่มันห่อ แต่ถ้าเป็นลิงที่พยายามจะยอมแพ้เนี่ยสิ่งที่ทำคือมันจะย่อตัวลง ก้มหน้าแล้วก็ห่อไหล่
อืมค่ะ
แล้วบางครั้งก็ยกมือขึ้นเป็นการแบบเหมือนกับขออภัย
ค่ะ
ประมาณนี้จะเห็นว่าความสูงต่ำเนี่ยมันสะท้อนสถานะของทางสังคมและรวมไปถึงพฤติกรรมด้วย
อืม
แล้วไม่เพียงแค่นั้นก็คือว่าในธรรมชาติเนี่ยลิงเนี่ยบางครั้งเวลาที่มันจะแสดงว่าแบบสมมติมันมีความขัดแย้งกันแล้วมันแสดงว่าฉันสถานะเหนือกว่าฉันเหนือกว่ามันพยายามปีนไปในที่สูง ถ้ามันอยู่ในกรงมันจะปีนขึ้นไปบนด้านบนของกรงเพื่อแสดงว่าฉันอยู่สูงกว่า
อยู่สูงกว่า
ฉันอยู่มีสถานะที่สูงกว่าฉันพยายามข่มกันส่วนลิงถ้าแบบรู้สึกว่าฉันยอมแพ้ฉันยอมปล่อยให้คุณเหนือกว่าก็ได้ฉันจะไม่ท้าทายคุณก็จะใช้วิธีการอยู่ข้างล่างย่อตัวลงเพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่เรื่องของการที่แสดงท่าทางว่าฉันสูงกว่าฉันเตี้ยกว่าแต่ตำแหน่งที่อยู่
ค่ะ อืมๆๆ
ก็แสดงถึงสถานะด้วย
ก็มีผล อา
แล้วในธรรมชาติเนี่ยอย่างเช่นอย่างพวกชิมแปนซีพวกลิงชะนีลิงที่เรียกลิงบักแขก พวกนี้ เวลามันอาศัยอยู่ในธรรมชาติเนี่ยสมมติมันอาศัยอยู่ต้นไม้เดียวกันเนี่ย ลิงที่อยู่บนสุดจะเป็นลิงที่มีสถานะทางสังคมสูงกว่า
อยู่ที่สูง
ที่สูงเหตุผลเนี่ยมันตรงไปตรงมาก็คือว่าที่สูงเนี่ยมันมองเห็นภัยธรรมชาติได้ดีกว่าไม่ใช่ภัยธรรมชาติภัยจากผู้ล่า
อืม
ต่างๆได้ดีกว่า เป็นตำแหน่งที่ปลอดภัยกว่าเพราะผู้ล่าเนี่ยมักจะมาจากข้างล่าง
โอเคค่ะ
ลิงที่อยู่ข้างล่างๆก็มีความเสี่ยงที่จะโดนล่ามากกว่า
อืม
หรืออย่างในไม่ใช่แค่ชิมแปนซีหรืออะไรพวกนี้นะอย่างเช่นอย่างลิง อุรังอุตังเนี่ยก็จะมี อุรังอุตังก็จะเป็นลักษณะที่แบบตัวที่มีสถานะสูงกว่าก็จะอยู่ข้างบนพวกตัวเมียหรือว่าลูกๆก็จะอยู่ด้านล่างซึ่งไม่ปลอดภัยเท่า หรือแม้แต่อย่างกอริลลาเนี่ยมันอาศัยอยู่บนพื้นมันไม่ได้ปีนต้นไม้ แต่ว่าเวลานอนบางครั้งมันจะนอนในพื้นที่เป็นลาดชัน ลิงกอริลลาที่เป็นตัวจ่าฝูง มีสถานะสูงเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะนอนที่สูงกว่าหรือว่ามักจะนอนตรงกลาง ของวง
ค่ะ
ก็คือปลอดภัยกว่าส่วน พวกลูกๆหรือตัวเมียก็จะนอนอยู่รอบๆก็จะมีความเสี่ยงกว่าเพราะผู้ล่าถ้าเข้ามาโจมตีก็จะโจมตีคนที่อยู่รอบๆนอกก่อน
อือฮึ
เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่อยู่ที่เป็น physical จริงๆเนี่ยก็จะสะท้อนเรื่องของสถานะทางสังคมด้วยทางฝูงด้วย
ค่ะแล้วถ้าตัดกลับมาที่มนุษย์เราเองล่ะคะพี่หมอเอว่าโอเคเราเห็นว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่วิวัฒนาการมาความสูงความต่ำอะไรเงี้ยถ้าเราเอาไปใช้ประโยชน์ในเชิงวัฒนธรรมหรือว่าไป shape เป็นวัฒนธรรมอะค่ะของมนุษย์เราอะพี่หมอเอยกตัวอย่างให้ได้ไหมคะว่า ในวัฒนธรรมในสังคมของมนุษย์เนี่ยมองการสูงต่ำแบบเนี้ยหรือการแสดงออกเนี้ยอย่างไรอะค่ะ
โอเคได้คือจริงๆไม่เชิงว่าเอามาใช้มากกว่าแต่มันมีอันนึงที่เราเคยคุยกันมาใน episode นั้นก่อนว่า ไอ้วัฒนธรรม ที่เรามีกันอยู่เนี่ย มันมักจะมีรากมาจากความต้องการพื้นฐานทางด้านสัญชาตญาณ
ค่ะ
คืออย่างนี้ฟังอย่างนี้มันอาจจะ abstract นำมาทำนิดนึง แต่เราเคยยกตัวอย่างกันไปเรื่องของแฟชั่นต่างๆถูกไหมแฟชั่นหลายครั้งมันจะสะท้อนลักษณะที่เรามองหาในธรรมชาติอยู่แล้วเช่นปากที่แดงมันจะดูเซ็กซี่กว่าเพราะอะไรเพราะจริงๆปากที่แดงเนี่ยมันสะท้อนถึงภาวะโภชนาการเรื่องของสุขภาพเลือดลมดีอะไรต่างๆหรือการใส่สูทหรือว่าการเต้นที่ลักษณะแบบเซ็กซี่ยั่วยวนเนี่ยมันก็จะมีการใส่สะโพกใส่อะไรเยอะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งมันจะสะท้อนถึง หน้าอกหรือสะโพกหรือเอวคอดซึ่งเราเคยคุยกันไปใน
ค่ะ
episode เรื่องของ
ส่วนเว้าส่วนโค้งไปติดตามได้นะคะ
ก็คือประเด็นก็คือว่า สมัยก่อนเนี่ยตอนพี่เด็กๆเวลาพูดถึงวัฒนธรรมเนี่ยเราก็จะบอกว่าวัฒนธรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เราต่างไปจากสัตว์
อืม
มนุษย์มีความฉลาดเราเลยสร้างวัฒนธรรมต่างๆขึ้นมา แล้วก็เวลาเราพูดถึงวัฒนธรรมเราจะพูดถึงการเรียนรู้ ว่าเราอยากจะให้มีตรงนี้มากขึ้นเราต้องเรียนรู้ต้องสั่งสอนกัน
ค่ะ
รวมไปถึงเรื่องของความดีเรื่องต่างๆเราบอกว่าอยากให้คนเป็นคนดีเราต้องสอนให้คนเป็นคนดี แต่ละวัฒนธรรมก็จะมีนิยามความดีต่างกันไปนู่นนี่อะไรประมาณนี้เนาะ แต่ว่าที่พี่กำลังจะพยายามสื่อก็คือว่าวัฒนธรรมเนี่ยมันมีรากมาจากชีววิทยานั่นแหละจากสัญชาตญาณพื้นฐานคำถามน้องปลายก็คือว่า
อืม
เราเอาสิ่งนี้มาใช้ในวัฒนธรรมยังไงอย่างแรกสุดนะเอาวัฒนธรรมไทยแล้วกันที่เราคุ้นเคยกัน
ค่ะ
จริงๆไม่ต้องวัฒนธรรมไทยวัฒนธรรมโฮโมเซเปียนนั่นแหละ เวลาเรามองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ดึกดำบรรพ์ เนาะ เราจะรู้ว่ามนุษย์เนี่ยมันมีความเป็นชนชั้นมีชนชั้นปกครองมีอะไรต่างๆคำถามก็คือว่ามนุษย์ที่ อยู่ชั้นบนเนี่ยเป็นชนชั้นปกครองขุนนางต่างๆเนี่ย เวลานั่ง จะนั่งสูงหรือต่ำกว่าคนทั่วไป
นั่งสูงค่ะ
กษัตริย์เนี่ยต้องมีบัลลังก์ถูกป่ะบัลลังก์เนี่ยก็คือเวลานึกภาพของบัลลังก์เนี่ย
อืม
Game of Thrones หรืออะไรต่างๆมันจะต้องมีความรู้สึกว่าอยู่สูงขึ้นไป หรืออย่างเวลาดูหนังจีนโบราณเนี่ย
อืม
จะรู้สึกว่าจักรพรรดิจะต้องนั่งอยู่สูง
ค่ะ
หรือแม้แต่การนั่งในโต๊ะทั่วๆไปเนี่ย ต่อให้ไม่เป็นโต๊ะที่มีความสูงต่ำต่างกันแต่ว่าคนที่เป็นผู้นำจะต้องนั่งหัวโต๊ะ หรือเก้าอี้ที่ใหญ่กว่า
ใช่ <chuckles> ใช่ๆ
แต่ก็จะมีอย่างเช่นอัศวินโต๊ะกลมอัศวินโต๊ะกลมเนี่ยมันสำคัญเพราะมันจะสะท้อนว่าแบบทุกคนเนี่ยเท่าเทียมกัน
อื
จาก
ม
กษัตริย์อาเธอร์อะไรประมาณนี้ ก็คือชี้ให้เห็นเฉยๆว่าอันนั้นเนี่ยเป็นลักษณะที่กษัตริย์พยายามแสดงให้เห็นว่าเฮ้ยในทีมของพวกฉันฉันเท่าเทียมกัน
ค่ะๆ ค่ะ
มันก็เลยทำให้สิ่งนั้นเนี่ยดูเป็นพิเศษในประวัติศาสตร์ อันนั้นอย่างแรกนะหรืออย่างสมัยตั้งแต่อียิปต์โบราณก็จะมีการสร้างสิ่งของที่มีความสูงพีระมิด ถูกป่ะ
อืม
คุณจะเป็นฟาโรห์เนี่ยคุณจะต้องสร้างสิ่งของที่มีความสูงขึ้นไปเพราะมันแสดงถึงสถานะที่ยิ่งใหญ่ขึ้นไปเทียมฟ้าขึ้นไปอยู่ใกล้เทพเจ้าต่างๆพูดถึงสิ่งก่อสร้างวิหารต่างๆโบสถ์สมัยก่อนเนี่ย
อืม ค่ะ อ๋อ สูง
มันต้องมีความสูงปลายยอดต้องสูง
พีระมิด
เวลาเราไปอย่างยุโรปยุคกลางเนี่ยถามว่าถ้าเรามองหาสิ่งก่อสร้างเนี่ย สิ่งก่อสร้างที่มีความสูงกว่าสิ่งก่อสร้างอื่นๆจะเป็นของ นักบวช
อื
ซึ่งมองว่ามีสถานะที่ชนชั้นสูงกว่า
ม ค่ะ
ปราสาทขุนนางต่างๆซึ่งมีสถานะที่สูงกว่า ถูกไหม
อืม
อย่างเรื่องของการเข้าเฝ้าสมัยก่อนจะเข้าหากษัตริย์ ตั้งแต่สมัยโบราณเนี่ย เราก็ต้องไม่ยืนถูกไหมจะเป็นลักษณะการที่ก้มลงหมอบกราบ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆจะว่าไปเนี่ยมันฟังดูคล้ายกับที่ตอนคุยเรื่องชิมแปนซีไหม ที่บอกว่าถ้าฉันอยากแสดงสถานะว่าฉันจะไม่ท้าทายคุณนะฉันยอมรับอำนาจของคุณเนี่ย
เหมือน
ชิมแปนซีมันจะต้องนั่งย่อตัวลง
ค่ะใช่
ก้มหน้าห่อไหล่ ของมนุษย์เนี่ยก็ลงไปย่อตัวแล้วก็กราบ
อืม
อันนี้คือตอบมองว่าในแง่ของวัฒนธรรม
ค่ะภาษาในการพูดอะไรอย่างเงี้ย
ภาษาเมื่อกี้พูดถึงคำว่า stand tall เวลาพูดถึง stand tall ก็คือ stand tall มันก็จะแบบฟังดูแบบยืน สูงอะไรประมาณนี้ หรืออย่างในภาษาไทยเวลาเราพูดถึงเรื่องของคำว่า เราจะยกย่องคนอื่นเนี่ยเราต้องยกย่องคนอื่น
อื
เวลาพูดถึงการไต่เต้า
ม เป็นศัพท์และเป็นศัพท์
ตำแหน่งต่างๆเราจะมีคำว่าไต่เต้า หรือว่าขึ้นไปรับอำนาจขึ้นไปรับเลื่อนตำแหน่ง
เลื่อน เลื่อนตำแหน่ง
มันก็ต้องฟังดูสูงสมมติเราเดินเข้าไปใน องค์กรต่างๆแล้วมีแผนผังผู้บริหาร
ก็จะอยู่สูงสุด
เราก็จะเห็นเราจะไม่เห็นนะว่าคนที่มีตำแหน่งเป็นผอ.หรือว่า
อื
เป็นผู้บังคับบัญชาตำรวจจะมาอยู่ด้านล่างถูกไหม
ม
ซึ่งจริงๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำจากด้านล่างขึ้นไปข้างบนก็ได้แต่ไม่เราต้องทำเหมือนในลิง สปีชีส์อื่น
อ๋อไปเข้าใจแล้วอืมๆๆ
คือเราไปยืนสมมติเราไปที่ต้นไม้ต้นหนึ่งแล้วยืนมองดูเราเห็นลิงนั่งอยู่ในต้นไม้เนี่ยเราก็จะรู้ว่าลิงที่มีนั่งอยู่สูงๆเนี่ยคือลิงที่มีฐานะทางสังคมสูงอยู่ในฝูงสูงกว่าการมาที่มนุษย์เนี่ยเรามาสร้างไอ้แผนผังผู้บริหารทั้งหลายแหล่เนี่ยมันก็เหมือนกับสะท้อนภาพที่เราเห็นลิงอยู่บนต้นไม้อะ
อืมเหมือนผู้บริหารอยู่บนต้นไม้
เนี่ยก็เนี่ยเหมือนกัน <laughs> ถูกว่าคือมันชี้ให้เห็นว่าพวกนี้มันมีรากอยู่แต่เราอาจจะไม่เคยตั้งคำถามว่าทำไมเราถึงทำแบบนั้น
<chuckles> ค่ะ เออจริงด้วยคือฟังตอนเนี้ยปายก็รู้สึกว่าที่เรามองว่าคนสูงทำไมถึงดูมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าเนี่ยมันเป็นในเรื่องของสถานะและตำแหน่งสถานที่ด้วยนะพอพี่หมอเอ้วพูดถึงแบบเวลาวางตำแหน่งอะเขาก็จะอยู่สูงกว่าเสมออะมันก็สะท้อนถึงรูปร่างภาพลักษณ์ลักษณะภายนอกของคนที่ตัวสูงด้วยเหมือนกันนะ
ใช่
อืม
ทีนี้ขอย้อนกลับไปภาษานิดนึงพอน้องปลายพูดขึ้นมาเนี่ยพี่นึกถึงคำซึ่งแม้แต่เราบางครั้งเราจะไม่ได้นึกถึงว่ามันเกี่ยวข้องมีรากมาจากเรื่องของไอ้ลิงสูงต่ำพวกนั้นแหละพวกนี้ด้วย
อืมค่ะ
อย่างเช่นพี่เรียกตัวเองว่าผม เคยได้ยินไหม
เออ
เคยสงสัยไหมว่า
รู้ว่าผมแต่ไม่เคยตั้งคำถามว่าทำไมถึงใช้คำว่าผม
ผมมันคือเส้นขนถูกป่ะแต่ทำไมเราคำว่าเส้นขนเนี่ยมาเรียกแทนเป็นสรรพนามเรียกตัวเองจริงๆเนี่ยถ้าคำนี้คำเดียวมันจะยังไม่เห็นภาพชัดแต่เราจะคุ้นเคยคำว่าแบบใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
นั่นสิคะ ใช่
เราจะ
ราชาศัพท์เนาะ
เคยได้ยินคำว่าเกล้ากระหม่อม
เกล้ากระหม่อม
พวกนี้คำพวกนี้มันมีที่มาอย่างไง มันคืออย่างนี้ที่มาของมันก็คือว่าเมื่อเราสื่อสารกับคนอื่นเนี่ย เราจะมองว่าคนอื่นเนี่ยเป็นการให้เกียรติว่าคนอื่นเนี่ยสูงกว่า
อืม
ถูกไหมคำพวกนี้เวลาเป็นคำใช้พวกนี้กระผมกระผมเกล้ากระหม่อมเนี่ยคือเราใช้กับคนที่เราให้ความนับถือถูกไหมเป็นคำสุภาพ
อืม ค่ะ
ก็คือเรายกย่องเขาว่าเขาอยู่เหนือกว่าเราแล้วเวลาเราสื่อสารกับเขาเนี่ยเราใช้ส่วนที่สูงที่สุดของเราในการสื่อสารกับเขา คือเราเรียกตัวเองว่าผมเนี่ย
นั่นก็คือผม
ก็คือเนี่ยมันสูงที่สุดแล้วกระหม่อม เกล้ากระหม่อมทั้งหลายแหละคือเราส่วนที่สูงของเราเนี่ยไปเพื่อจะไปสื่อสารกับเขาทัดเทียมกับเขาก็คือเขาอยู่เหนือกว่าเรา
อ๋อ
เป็นการแสดงสถานะสะท้อนลำดับชั้นเนี่ย ในผ่านคำพูด
โอ้น่าสนใจมากค่ะ
<laughs>
<chuckles>
ซึ่งคือพี่ว่ามันก็น่าสนใจดีพวกนี้นึกออกไหมแล้วเราก็มองว่าวัฒนธรรมนี่คือความสุภาพหรืออย่างเช่นอาการยืนค้ำหัวอย่างเงี้ย ในเมืองไทยเราจะมีของสมัยพี่เด็กๆก็จะมีว่าอันนี้เป็นของสูงของต่ำหมอนเนี่ยเราไม่ควรไปเหยียบนะหนังสือไม่ควรวางกับพื้น
อืม อืม
หรือเราไม่ยืนค้ำหัวผู้ใหญ่
ค้ำหัวผู้ใหญ่
เราก็จะมองว่าเป็นมารยาทวัฒนธรรมอันดีงาม
อืม
เราก็จะมองว่าเนี่ยคือสิ่งที่ทำให้เราต่างจากสัตว์เดรัจฉานสมัยก่อนก็จะสอนอย่างนี้ แต่คำถามก็คือว่าไอ้พวกนี้ที่เรามองว่ามันทำให้เราต่างเนี่ยมันมีรากจากที่ไหน
ค่ะ
มันก็มีรากมาจากสัตว์เดรัจฉาน
โอ้โฮเจ็บมาก
ถูกป่ะ ไม่เจ็บคือในมุมพี่เนี่ยมองก็แบบว่า
<chuckles> ไฮไลต์เลย <chuckles>
มันเหมือนกันเรามองเห็นภาพที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็จะมองว่าเฮ้ยมนุษย์เนี่ยคือสมัยก่อนเวลาเราพูดถึงมนุษย์เราจะมองเห็นความต่างเราจะพูดว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์ประเสริฐเพราะเราต่างจากสัตว์เดรัจฉานนู่นนี่ยังไง แต่อันเนี้ยจะมองไม่ใช่มันวิธีมุมมองมันจะเปลี่ยน มันจะมองว่าไม่ได้มองว่ามนุษย์ต่างจากสัตว์อื่นยังไงแต่เรามีจุดร่วมที่เหมือนกับสัตว์อื่นยังไง
อืม
แม้แต่สิ่งที่เรามองว่าทำให้เราต่าง เกล้ากระหม่อมผมนี่คือที่สูงที่ต่ำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องอยู่สูงอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย
ค่ะค่ะ
มันก็มีรากมาจากสัตว์อื่น <laughs> จากลิงในสายพันธุ์ต่างๆจากบรรพบุรุษของเราที่มีร่วมกับชิมแปนซีโอเคทีนี้พี่ขอถามกลับแล้วกันคิดว่าจริงๆวันนี้พี่คงมีเรื่องเล่าประมาณนี้แหละคือในมุมของพี่เนี่ยในมุมตอนที่พี่รับรู้เรื่องพวกนี้ มาเรื่อยๆเนี่ยคือประมาณสัก10กว่าปีที่แล้วเลยประมาณนี้มันจะเปลี่ยนเลยว่ามุมมองของมันความเป็นมนุษย์ของพี่ทีนี้พี่อยากถามกลับว่าสมมติอย่างน้องปลายนั่งฟังวันนี้ที่พี่เล่าให้ฟังเนี่ย รู้สึกว่ามัน ทำให้เปลี่ยนมุมมอง มนุษย์หรือว่ารู้สึกยังไงบ้างกับเรื่องที่ได้ฟัง
เปลี่ยนค่ะจริงๆคือตอนแรกที่เราก็เข้าใจว่า ก็มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้วที่เราจะมองว่าคนตัวสูงเนี่ยมีความเป็นผู้นำดูสง่าคือมันเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วว่าเราก็รู้สึกอย่างนั้นส่วนใหญ่อะนะคะแต่ว่าพอมาฟังที่พี่หมอเอ้วเล่าถึงที่มาที่ไปโดยละเอียดเนี่ย ก็เฮ้ยจริงๆไม่เคยคิดในมุมนี้มาก่อนเลยโดยเฉพาะประเด็นเรื่องวัฒนธรรมที่มันทำให้เราเห็นว่าจริงๆแล้วอะที่มาที่ไปของสถานะชนชั้นตำแหน่งการใช้คำศัพท์วัฒนธรรมทุกอย่างที่มันเกี่ยวกับเรื่องของชั้นสูงแล้วกันที่อะไรที่เป็นสูงๆหรืออะไรเงี้ยมันเกิดจาก เนี่ยรากฐานของมนุษย์ทั้งนั้นเลยรากฐานของสรีระมนุษย์มุมมองที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าก็เป็นสิ่งที่ทำให้ไปได้เปิดโลกมุมมองของวิวัฒนาการในแง่มุมของการเรียนรู้เรื่องสรีระของมนุษย์อะที่เรามองว่าความสูงความต่ำอะจริงๆแล้วอะวัฒนธรรมที่มันเกิดขึ้นมันตัดกลับไปที่จุดเริ่มต้นนั้นเลยนะคะตั้งแต่สมัยยุคหิน
จริงๆพี่อยากเสริมนิดนึงก็คือว่าอันนี้มันเป็นตัวอย่างให้เห็นว่าบางครั้งเนี่ยคำถามวิทยาศาสตร์เนี่ย บางครั้งด้วยคำถามแบบที่มันดูเหมือนไม่มีประโยชน์มันไม่ได้ไปใช้อะไรมากจริงจังหรือไม่ได้เป็นนำไปสู่ผลิตเทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยแต่บางครั้งเนี่ยเมื่อเราเชื่อมดอทพวกนี้เข้าด้วยกันเนี่ยว่าทำไม
อืม
การสูงต่ำมันถึงได้มีผลต่อการ ประสบความสำเร็จของมนุษย์เนี่ยแล้วเราถามคำถามไปเรื่อยๆถามให้ลึกเนี่ยเราจะเห็นความเชื่อมโยงต่างๆแล้วบางครั้งเนี่ยประโยชน์มันไม่ชัดเจนแต่มันเปลี่ยนมุมมอง
อืม ใช่
ที่พี่ถามน้องปลายเนี่ยเพราะว่าพี่ก็รู้สึกว่าการเข้าใจเรื่องพวกทฤษฎีวิวัฒนาการการเข้าใจที่มาที่ไปเนี่ยแล้วเรารวมหลายๆเรื่องเข้าด้วยกันหลายสาขาด้วยกันเราเข้าใจเรื่องของประวัติศาสตร์เอาประวัติศาสตร์เข้ามา ศึกษาร่วมด้วยเอาชีววิทยาเข้ามาศึกษาร่วมด้วยเอาเรื่องทางสังคมเข้ามาศึกษาร่วมด้วยเนี่ยมันเปลี่ยนมุมมองของพี่ที่มีต่อความรู้สึกในแง่ของการมองในความเป็นมนุษย์ละกัน
เออ
ซึ่งอันนี้มันจะเหมือนกับเป็นเหมือนกับ concept ตอนที่เราคุยเรื่อง Human ศาสตร์ก็คือว่าความรู้พวกนี้มันทำให้เปลี่ยนความเข้าใจเกี่ยวกับร่างกายของมนุษย์หรือว่าความเข้าใจตัวมนุษย์เองเนี่ยในมุมที่ต่างไป
อืม สั้นๆเลยหลังจากนี้นะคะ ถ้าเราจะมองว่าเอ๊ะคนตัวสูงเนี่ยดูดีดูสง่าดูเป็นผู้นำดูประสบความสำเร็จได้มากกว่าเนี่ยแปอาจจะไม่ได้มองแค่นั้นแหละแปอาจจะมีมุมมองที่มากกว่านั้นและลึกกว่านั้นเนาะหลังจากที่ฟังพี่หมอเอ้วในวันนี้ก็คิดว่าทุกท่านก็น่าจะเห็นตรงกันเนาะได้ความรู้เยอะขึ้นนะคะ สุดท้ายปาเองก็อยากสะท้อนนิดนึงว่าหลังจากที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ยก็รู้สึกว่าถึงแม้ว่าเรามักจะมองว่าการประสบความสำเร็จเนี่ยมันต้องอาศัยสติปัญญา ความสามารถ ความขยันความพยายามเนี่ยแต่จริงๆแล้วเราก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงปัจจัยทางชีว วิทยาของมนุษย์เนาะหรือว่าความสูงนั้นได้เนาะเพราะบางทีก็อาจจะมีผลกระทบต่อ หน้าที่การงานของเราเป็นอีกหนึ่งปัจจัยเหมือนกัน
จริงๆตรงนี้พี่เสริมนิดนึงก็คือว่าการที่เรารู้ตรงนี้
อืม
คือปัจจุบันเนี่ยเราพยายามสร้างสังคมที่เราจะตัดพวก bias พวกนี้ออกไปอคติพวกนี้ออกไปพวก
ค่ะ
beauty privilege อะไรต่างๆแต่ว่าก่อนที่เราจะตัดออกไปได้เนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าเรามีสิ่งเหล่านี้อยู่
อืม
ถูกป่ะ
ดีค่ะ
เมื่อเราเข้าใจว่าเรามีสิ่งเหล่านี้อยู่เนี่ยเราอยากจะสร้างสังคมที่มันมีความเท่าเทียมกันมากขึ้นเนี่ย เราจะต้องหาวิธีที่จะลด bias พวกนี้ไปแต่มันต้องเริ่มต่อจากการยอมรับว่าเรามีสิ่งเหล่านี้อยู่ก่อน
อา คมมากค่ะพี่หมอเอ้ว <laughs> ก็อย่าลืมติดตามชมรายการ Human ศาสตร์ผ่านช่องทาง The Standard Podcast ทุกช่องทางและ Podcast Player ในทุกๆแพลตฟอร์มนะคะ วันนี้พวกเราสองคนขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears.